สิบเอ็ด บทสวดมังระสุตัง Asevanā ca bālānaṃ paṇḍitānañca sevanā, pūjā ca pūjanīyānaṃ etammaṅgalamuttamaṃ. Paṭirūpadesavāso ca pubbe ca katapuññatā, attasammāpaṇidhi ca etammaṅgalamuttamaṃ. Bāhusaccañca sippañca vinayo ca susikkhito, subhāsitā ca yā vācā etammaṅgalamuttamaṃ. Mātāpituupaṭṭhānaṃ puttadārassa saṅgaho, anākulā ca kammantā etammaṅgalamuttamaṃ. Dānañca dhammacariyā ca ñātakānañca saṅgaho, anavajjāni kammāni etammaṅgalamuttamaṃ. Āratī viratī pāpā majjapānā ca saññamo, appamādo ca dhammesu etammaṅgalamuttamaṃ. Gāravo ca nivāto ca santuṭṭhī ca kataññutā, kālena dhammassavanaṃ etammaṅgalamuttamaṃ. Khantī ca sovacassatā samaṇānañca dassanaṃ, kālena dhammasākacchā etammaṅgalamuttamaṃ. Tapo ca brahmacariyañca ariyasaccāna dassanaṃ, nibbānasacchikiriyā ca etammaṅgalamuttamaṃ. Phuṭṭhassa lokadhammehi cittaṃ yassa na kampati, asokaṃ virajaṃ khemaṃ etammaṅgalamuttamaṃ. Etādisāni katvāna sabbatthamaparājitā, sabbattha sotthiṃ gacchanti tantesaṃ maṅgalamuttamanti. สิบสอง บทสวดรัตนปริตร Yaṅkiñci vittaṃ idha vā huraṃ vā, saggesu vā yaṃ ratanaṃ paṇītaṃ, na no samaṃ atthi tathāgatena, idampi buddhe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Khayaṃ virāgaṃ amataṃ paṇītaṃ, yadajjhagā Sakyamunī มุนีสมาหิโต นะเตนะธัมเมนะสมัตถิกิงจิ อิทัมปิธัมเมรัตนังปณีตัง เอเตนะสัจเจนะสุวาติโหตุ ยัมพุทธเสโทปริวนะยีสุจิง สมาธิมานันตลิกัญญมาหุ สมาธินาเตนะสโมนะวิชติ อิทัมปิธัมเมรัตนังปณีตัง เอเตนะสัจเจนะสุวาติโหตุ เยบุคลาอัตถสตังปสันฐาน จะตาลิเอตานิยุคานิโหติ เตทักขิเนยยาสุขตัสสะสาวกา เอเตสุทินนานิมหัมพลานิ อิทัมปิสังเครัตนังปณีตัง เอเตนะสัจเจนะสุวาติโหตุ เยสุปยุตานมัสสาทันเหนะ นิกามิโนโคตมะสาสนัมหิ เตปฏิปตาอมตังวิไขหะ สทามุทานิพุติงพุชนามานา อิทัมปิสังเครัตนังปณีตัง เอเตนะสัจเจนะสุวาติโหตุ ขีนังบุรานังนะวังนัตถิสัมภวัง วิรัตตจิตตยติเจ ภวสัน วภวสมิง เตขีนะพีชาอวิลุหิฉันทา นิพันติ ทีรายถายัมปทีโป อิทัมปิสังเครัตนังปณีตัง เอเตนะสัจเจนะสุวาติโหตุ สิบสาม บทสวดธรรมบทสหสวรรค์ อัตตาหเวชิตังเสยโยยาจายังอัตตราปชา อัตตทันตัสสะโลกัสสะนิจังไสยตะจาริโน เนวะเทโวนะคันธโพนะมาโรสหพมมุนา ชิตังอปชิตังกยีราตถารูปัสสะ ชันตุโน สิบสี่ บทสวดเกปุตตะสูตร ภาชิตมิทังเอตะภควตาชานตาปัสสตาอาลหตา สัมมาสัมพุทเทนะ เอถะตุมเหมาอนุสเวนะมา ปรัมมปรายมา อิติกิรายมา ปฏิกะสัมปทาเนนะมา ตักกะเหตุมา นยคะเหนะมา อา อาการะปริวิตกเกนะมา ทิทินิชมานักขัตติยามา ภัคพรูปตายมา สมโนโนคุรุ ยะถาตุมเมเหอัตนาวะชาเนยยาถะ อิเมธัมมาอกุสลา อิเมธัมมาสาวชา อิเมธัมมาวิทูคะระหิตา อิเมธัมมาสมัตตา สมาทินนาอหิตายะทุกขายะสังวัตตันติ อัฏฐตุมเมเหปะชะเหยยาถะ ยะถาตุมเหอัตนาวะ ชาเนยยาถะ อิเมธัมมากุสลา อิเมธัมมาอนวชา อิเมธัมมาวิทูปสันฐาน อิเมธัมมาสมัตตา สมาทินนาหิตายะสุขายะสังวัตตันติ อัฏฐตุมเมเหอุปสัมปชะ วิหะเลยาถาติ สิบห้า บทสวดอุปเนยสูตร อุปนิยติชีวิตมัมปมายุง ชรูปนิตตสะนะสันติตานา เอตังพยังมรเนเปขมาโน อุยนิกยิลาถะสุขาวหานิ อุปนิยติชีวิตมัมปมายัง ชรูปนิตตสะนะสันติตานา เอตังพ ยังมรเนเปขมาโน โลกามิสังปะชะเห สันติเปโค โยทะกาเยนะสังยโมวาจายะอุทะเจตสา ตังตัสสะเปตัสสะสุขายะโหติ ยังชีวมาโนปากโรติปุญญัง ธัมโมหเวรคติ ธัมมจาริ ธัมโมสุกิโนสุขมาวหาติ เอสานิสังโฆ อิสังโสธัมเมสุกิเนนะทุกขติงคันฉันติธัมมจารี สัพเพสังขาราอนิจจาติ ยะถาปัญญายปัสสติ อัฏฐ นิพินทติทุกเข เอสะมะโควิสุทธิยา สัพเพสังขา ราทุกขาติ ยะถาปัญญายปัสสติ อัฏฐติ อัฏฐ นิพินทติทุกเข เอสะมะโควิสุทธิยา สัพเพธัมมาอนัตตาติ ยะถาปัญญายปัสสติ อัฏฐ อัฏฐนิพินทติทุกเข เอสะมะโควิสุทธิยา สิบหก บทสวดอปัณณกชาดก Apaṇṇakaṇṭhānameke dutiyaṃ āhu takkikā, etadaññāya medhāvī taṃ gaṇhe yadapaṇṇakaṃ. Bahuṃ ve saraṇaṃ yanti pabbatāni vanāni ca, ārāmarukkhacetyāni manussā bhayatajjitā. Netaṃ kho saraṇaṃ khemaṃ, netaṃ saraṇamuttamaṃ, netaṃ saraṇamāgamma sabbadukkhā pamuccati. Yo ca buddhañca dhammañca saṅghañca saraṇaṃ gato, cattāri ariyasaccāni sammappaññāya passati. Dukkhaṃ dukkhasamuppādaṃ dukkhassa ca atikkamaṃ, ariyañca aṭṭhaṅgikaṃ dukkhūpasamagāminaṃ. Etaṃ kho saraṇaṃ khemaṃ, etaṃ saraṇamuttamaṃ, etaṃ saraṇamāgamma sabbadukkhā pamuccati. สิบเจ็ด บทสวดภัทเทกรัตตคาถา Atītaṃ nānvāgameyya nappaṭikaṅkhe anāgataṃ. บุคคลไม่ควรคำนึงถึงสิ่งที่ล่วงแล้ว ไม่ควรมุ่งสิ่งที่ยังไม่มาถึง Yadatītampahīnantaṃ appattañca anāgataṃ. สิ่งใดล่วงไปแล้ว สิ่งนั้นเป็นอันละไปแล้ว และสิ่งที่ยังไม่มาถึงก็เป็นอันยังไม่ถึง Paccuppannañca yo dhammaṃ tattha tattha vipassati, asaṃhiraṃ asaṅkuppaṃ taṃ viddhā manubrūhaye. บุคคลใดเห็นแจ้งธรรมปัจจุบัน ไม่ง่อนแง่นไม่คลอนแคลนในธรรมนั้นๆ ได้ บุคคลนั้นพึงเจริญธรรมนั้นเนืองให้ปรุโปร่งเถิด Ajjeva kiccamātappaṃ ko jaññā maraṇaṃ suve. เราทำความเพียรเสียในวันนี้แหละ ใครเล่าจะเห็นความตายในวันพรุ่ง Na hi no saṅgarantena mahāsenena maccunā. เพราะความผัดเพี้ยนกับมัจจุราชผู้มีเสนาใหญ่นั้น ย่อมไม่มีแก่เราทั้งหลาย Evaṃ vihārimātāpiṃ ahorattamatanditaṃ, taṃ ve bhaddekarattoti santo ācikkhate munīti. พระมุนีผู้สงบย่อมเรียกบุคคลผู้มีปกติอย่างนี้ มีความเพียรไม่เกียจคร้านทั้งกลางวันและกลางคืนนั้นแลว่า ผู้มีราตรีหนึ่งเจริญ ด้วยประการฉะนี้แล สิบแปด บทสวดพิหปัญจเวกขปาฐะ ชราธัมโมมหิชรังอนัตติโต เรามีความแก่เป็นธรรมดา จะล่วงพ้นความแก่ไปไม่ได้ พยาธิธัมโมมหิพยาธิงอนัตติโต เรามีความเจ็บไข้เป็นธรรมดา จะล่วงพ้นความเจ็บไข้ไปไม่ได้ มรณะธัมโมมหิมรณังอนัตติโต เรามีความตายเป็นธรรมดา จะล่วงพ้นความตายไปไม่ได้ สัพเพหิเมปิเยหิมนาเปหินานาภาโววินาภาโว เราจะละเว้นเป็นต่างๆ คือว่าเราจะต้องพลัดพรากจากของรักของเจริญใจทั้งหลายทั้งปวง กัมมัสสโกหิกัมมทายาโทกัมมโยนิ กัมมพันธุกัมมปฏิสารโน เรามีกรรมเป็นของของตน มีกรรมเป็นผู้ให้ผล มีกรรมเป็นแดนเกิด มีกรรมเป็นผู้ติดตาม มีกรรมเป็นที่พึ่งอาศัย ยังกัมมังกริสามิ กัลยาณังวาปากกาวา ตัสสะทายาโทภวิสามิ เราทำกรรมอันใดไว้ เป็นบุญหรือเป็นบาป เราจะเป็นทายาท คือว่าเราจะต้องได้รับผลกรรมนั้นๆสืบไป เอวังอเมหิอภิหังปัจจเวคิตพัง เราทั้งหลายควรพิจารณาอย่างนี้ทุกวันทุกวันเทอญ สิบเก้า บทสวดเทวตาอุโยชนมคาถา ทุกขปตตาจะนิทุกขา ภยปตตาจะนิพยา โสกปตตาจะนิสโสกา โหตุสัพเพปิปาริโน เอตาวตาจะอัมเมหิ สัมภตังบุญยสัมปทัง สัพเพเทวานุโมทันตุ สัพพสัมปติสิทธิยา ทานังทะทันตุสัทธายะ หีลังลักขตุสัพพทา ภาวนาภิรตาโหตุ คันฉันตุเทวตาคตา สัพเพพุทธาพลันปันตา ปเจกานันจะยังพลัง อรหันตานันจะเตเชนะ ลักขันพันธามิสัพพโส ยี่สิบ บทสวดเทวตาปฏิทานคาถา หันธรรมยังปฏิทานคาถาโยพนามเส ยาเทวตาสันติวิหารวาชินี ทูเปมะเรโพธิมะเรตหิงตหิง ตาธัมมทาเนนะภวันตุปูชิตา โสทิงกเรนเตทะวิหารมะทะเล เถราจะมัชฌมานวกาจะภิกขโว สารามิกาทานะปฏิอุปสกา คามาจะเทสานิคมาจะอิสลา สันปานะภูตาสุขีตาภวันตุเต ชราภุชาเยปิจะอัฏฐสัมภวา สังเสทชาตาอัทโวปปาติกา นิยานิกังธัมมวรังปเตจะเต ปฏิ จะเต สัพเพปิทุกขสะกโลนตุสังขยัง ถาตุจิลังสตังธัมโม ธัมมทลาจะปุคลา สังโฆโหตุสมโควะ อัฏฐายะจะหิตายะจะ อัมเหลักขตุสธัมโม สัพเพปิธัมมจาริโน วุฒิสัมปาบุเนยามะ ธัมเมอริยปเวทิเต ยี่สิบเอ็ด บทสวดสัพพปุตตทานคาถา หันธรรมยังปฏิทานคาถาพนามเส ปุยสิกานิกตัสสะ ญาณัญญานิกตานิเม เตสัญจะภาคิโนโหตุ สตานันตตาปะมานะ กา เยปิยาคุณวันตาจะ มหังมาตาปิตาทโย ทิ ชาจาเมยะทิชาวา อัญเยมัตตนัตตเวริโน สัตตา ติสันติโลกัสมิง เตกุมมาจตุ โยนิกา ปัญเจกะจตุโวการา สังสลันตาภวาภเว ยาตังเยปฏิทานัมเม อนุโมทันตุเตสยัง เยจิมังนัปสานันติ เท วาเตสังนิเวทยุง มะยาทินนานะปุยนัง อนุโมทนะเหตุนา สัพเพสัตตาสทาโหตุ อเวลาสุขวิชิโน เขมัมปทัญจะ ปะโปตุ เตสาสาสิขมะตังสุภา สัตว์ทั้งหลายไม่มีที่สุดไม่มีประมาณ จงเป็นผู้มีส่วนแห่งบุญที่ข้าพเจ้าได้ทำในบัดนี้ และบุญทั้งหลายอื่นที่ข้าพเจ้าได้ทำแล้ว ก็ชนเหล่าใดเป็นที่รัก มีคุณ มีมารดาและบิดาข้าพเจ้าเป็นต้น ที่ข้าพเจ้าได้เห็นหรือแม้ไม่ได้เห็น ขอสัตว์ทั้งหลายอื่นที่เป็นกลาง และมีเวรกันตั้งอยู่ในโลก เกิดในภพสาม เกิดในกำเนิดสี่ มีขันธ์ห้าและขันธ์หนึ่งและขันธ์สี่ ท่องเที่ยวอยู่ในภพน้อยและภพใหญ่ <coughs> ก็สัตว์เหล่าใดทราบการให้ส่วนบุญของข้าพเจ้าแล้ว ขอสัตว์เหล่านั้นจงอนุโมทนาทานเองเถิด ก็สัตว์เหล่าใดย่อมไม่ทราบการให้ส่วนบุญของข้าพเจ้านี้ ขอเทพทั้งหลายจงแจ้งแก่สัตว์เหล่านั้น เพราะเหตุคืออนุโมทนาบุญทั้งหลายที่ข้าพเจ้าให้แล้ว ขอสัตว์ทั้งปวงจงอย่ามีเวร อยู่เป็นสุขเสมอเถิด และจงถึงทางอันเกษมเถิด ขอความหวังอันดีของสัตว์เหล่านั้นจงสำเร็จเถิด <coughs> ด้วยอานุภาพแห่งสัจจะอธิษฐาน อานุภาพแห่งความเพียร และอานิสงส์แห่งการบูชาพระรัตนตรัย ด้วยการสาธยายบทสวดมนต์ พระสูตร พระปริตร และพระคาถาเหล่านี้ ขอความสุขสวัสดีจงเกิดมีแก่ข้าพเจ้า ขอให้พ้นทุกภัย ขอให้พ้นจากทุกภัยทั้งปวง ขอให้ข้าพเจ้าเจริญทั้งทางโลกและทางธรรม ขอทวยเทพเทวดาทั้งหลายโปรดอนุโมทนาในการสวดสาธยายมนต์และพระธรรมเหล่านี้ เมื่ออนุโมทนาแล้วโปรดอำนวยพรให้แก่ข้าพเจ้า และวัตถุมงคลพระกริ่งไพรีพินาศ โดยมูลนิธิสมเด็จพระญาณสังวร วัดบวรนิเวศวิหาร ตลอดจนวัตถุมงคลทั้งหลายที่สามสิงห์สร้างขึ้นทั้งที่ผ่านมา และที่จะจัดสร้างในอนาคต ขอจงเปี่ยมด้วยอานุภาพแห่งพระปริตรและคำมงคล ในพระคาถาต่างๆ จงสำเร็จศักดิ์สิทธิ์ทุกประการเทอญ สาธุ สาธุ สาธุ